ลูกรักทั้งหลาย สำหรับเทปหน้านี้ถือว่าเป็นเทปหน้าสุดท้าย จะต้องถอยหลังลงไปถึงการตายครั้งที่สอง ว่าถอยหลังลงไปเพื่อดูว่าเวลาที่มันจิตมันต่ำ ครั้งที่เจ็ดกำลังใจมันสูงมาก ถ้าถอยหลังมาหาจิตต่ำๆการตายครั้งที่สองนี่เป็นพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด เมื่อกี้นี้บอกว่าเทปหน้านอสองพันห้าร้อยสี่สิบห้า สี่สิบเก้าไม่ใช่นะ สองพันห้าร้อยเก้าสิบเก้านะ มาเทปหน้านี้เป็นสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ปีนี้เป็นปีที่อยู่ในตอนปลายสงครามหรือสงครามกำลังหนักสงครามโลกครั้งที่สอง ตอนนี้พ่อมาเรียนบาลีและกำลังเป็นนักเทศอยู่ที่วัดประยุรวงศาวาส เดิมมาเรียนอยู่ที่วัดอนงคาราม และก็ย้ายมาอยู่ที่วัดวัดประยุรวงศาวาส การตายคราวนี้เป็นการตายที่ไม่มีเหตุมีผล เพราะว่าชีวิต เวลานั้นร่างกายก็แข็งแรงดี ไม่มีความหมายว่าจะต้องตายหรือว่าจะต้องป่วย อยู่ดีๆยาที่เคยฉันเป็นปกติเพื่อระบายท้องให้ เรียกว่าเป็นการระบายท้องกันท้องผูก ก็ฉันเป็นปกติไม่ได้ฉันมาก แต่ก็ฉันมาเป็นปีๆเพราะว่าการเป็นนักเทศ สมัยนั้นเป็นนักเทศด้วยเป็นนักเรียนด้วยแล้วก็เป็นครูสอนบาลีด้วยแล้วก็ครูสอนนักธรรมด้วย และควบคุมพระที่อยู่ใต้บังคับบัญชาในคณะด้วย เป็นนั้นว่าท่านพระครูประหลัดผลเวลานั้นท่านเป็นเจ้าคณะ พอมาอยู่พอเข้ามาอยู่ท่านก็แต่งตั้งให้เป็นรองเจ้าคณะ ก็เลยต้องว่าหน้าที่แทนของท่านทั้งหมดเจ้าคณะก็มีพระบัญชาบอกว่าควรจะทำอะไร ในการตักเตือนพระก็เป็นเรื่องของพ่อ พ่อจึงได้วางระเบียบวินัยไว้เพื่อปฏิบัติสิบข้อเศษ แล้วก็วินัยระเบียบที่จะต้องปฏิบัติพ่อก็ต้องปฏิบัติด้วย การที่ผู้ออกกฎ แล้วก็ปฏิบัติด้วยมันก็เป็นการป้องกันไม่ให้คนละเมิดกฎ แล้วกฎอันนั้นก็เป็นการเรียบร้อยคือทุกคนก็ปฏิบัติดี มาถึงตอนนี้จะเห็นว่าการเจริญพระกรรมฐาน ที่ได้มาจากที่วัดบางนมโคก็รู้สึกว่ามันจะเบาตัวลง เพราะว่าภารกิจมากหนึ่งปกครองพระในคณะ สองเป็นนักเรียนบาลี สามสอนบาลีเบื้องต้น สี่ แล้วก็สอนสอนนักสอนนักธรรม แล้วก็ห้าเป็นนักเทศน์ รู้สึกว่างานฝ่ายคันธธุระ รู้สึกว่าจะมากสักหน่อย วิปัสสนาธุระจะเบาไปนิดหนึ่งแต่พ่อก็ไม่ได้ปล่อยกิจ เวลาที่ดูหนังสือสอนหนังสือพ่อใช้จิตเป็นสมาธิเพราะการดูหนังสือคือตั้งใจดูจริง หนังสือทุกตัวสอนไม่ยอมให้คลาดจากตาและก็ไม่ยอมให้คลาดจากใจเป็นการรักษากำลังใจเป็นสมาธิไปในตัว เมื่อยามว่างคือหลังจากเวลา ยี่สิบสี่นาฬิกามาแล้วก็ทำกิจตามปกติ ถึงเวลาตีสองก็นอน ตีสี่ตื่นขึ้นเจริญพระกรรมฐานตามสมควร เวลาตีห้าทบทวนความรู้ที่จะไปศึกษาในวันรุ่งขึ้น แค่ตอนเช้าไปบิณฑบาตตอนสายทำวัด หลังจากนั้นก็เข้าเรียนหนังสือ พอตอนบ่ายโมงก็เข้าสอนสอนบาลี บ่ายสามโมงก็สอนนักธรรม เมื่อเลิกมาแล้วก็มาค้นคว้าตำราเพื่อเป็นนักเทศน์ เป็นว่ากิจที่จะต้องพึงทำเกือบจะไม่มีเวลาว่างแต่ก็ทรงชีวิตอยู่ได้ สำหรับพระที่อยู่ด้วยก็ต้องเลี้ยงเพราะเธอบิณฑบาตมาไม่พอฉัน การเป็นนักเทศน์คราวนั้นก็ต้องเทศมาเลี้ยงพระ ออกพรรษารู้สึกว่าเทศมากก็พอใช้พอใจ เวลาเข้าพรรษาเทศน้อยก็ต้องเป็นหนี้ค่าอาหารเขา มารวบรัดกันตอนนี้ว่าได้ฟัง บอกถึงงานกันเสียก่อนว่างานมันยุ่งขนาดนี้รักษากำลังใจยังไง แล้วเรื่องกำลังใจที่เป็นสมาธิแล้วก็ต้องที่เป็นวิปัสสนาญาณ เป็นอนุว่าพ่อก็ทำ คำว่าวิปัสสนาเกือบจะไม่รู้สึกว่าเป็นวิปัสสนา แต่ที่หลวงพ่อปานสอนให้ตัดขันธ์ห้าก่อนแล้วภาวนาพ่อก็ทำเป็นปกติ คือโดยไม่รู้ว่านั่นเป็นวิปัสสนา เวลานั้นเป็นคนพูดน้อยไม่ค่อยจะพูด เพราะต้องระมัดระวังใจ พอมาเจอท่านช่างเขียนท่านหนึ่ง ท่านบอกมามาตอนนี้นะที่อยู่วัดท่าซุงแล้วท่านมาเขียนภาพให้ ราคาเขียนของท่านราคาตั้งแสนแต่ว่าท่านไม่เอาสตังค์เลยท่านเขียนภาพหลวงพ่อปานแล้วก็ภาพของหลวงพ่อ ท่านบอกว่ามารดาของท่านอยู่ที่วงเวียนเล็ก ทุกคนที่บ้านแปลกใจที่เขารูปของหลวงพ่อไปเขียน ว่าทุกคนในบ้านนั้นมีความรู้สึกว่าพระองค์นี้ ทำเหมือนกับหนุ่มรูปหล่อท่านว่าอย่างนั้น เดินบิณฑบาตก็ได้ความสงบ ให้อยู่ปกติก็เรียบเรียบไม่ก็จะพูดกับใคร เป็นว่าชาวบ้านในเวลานั้นที่รู้จักคิดว่าพระองค์นี้อยู่ไม่นานไม่ช้าก็ต้องสึก เพราะจริยาแบบนั้นเขาถือว่าเป็นจริยาของคนเจ้าชู้นี่พ่อก็ไม่รู้เหมือนกัน พอทำตามหน้าที่เกรงว่าสมาธิมันจะพัง ตอนนี้ตายไม่จริงนะ ครั้งที่สองนี่ตายไม่จริงพอฉันยาเข้าไปตอนเช้ามันก็เดินอย่างท้องเดินอย่างหนัก เป็นว่าพ่อนี่ก็ต้องตายเพราะโรคท้อง ท้องเดินอย่างหนัก สามครั้งก็หมดอารมณ์ แรงก็หมดไป สายตาสั้นก็มาทีละน้อยละน้อย แต่กำลังใจเนี่ยมันสบายที่สุด เพราะว่าจิตทรงสมาธิอยู่เรื่อยพอเริ่มไม่สบายปั๊บจิตก็จับอารมณ์สมาธิอานาปานุสติกับพุทธานุสติ พอจับพุทธานุสติก็ทรงเห็นพระรูปโฉมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าใจก็สบาย สายตามันสั้นเข้ามาสั้นเข้ามาจนกระทั่งเณรนั่งอยู่สองข้างมองไม่เห็น ตอนนี้ก็มีความรู้สึกว่าตัวเองนั่งอยู่ในถ้ำ ก็รู้ว่าไอ้ถ้ำตัวนี้ก็คือร่างกายของเราเอง แต่ตัวที่อยู่ข้างในเห็นร่างกายมันใหญ่เป็นถ้ำ แต่งตัวเหมือนกับพรหม มีตัวเป็นแก้วเครื่องประดับเป็นทอง รัศมีแสงของแสงของทองสาดเข้าไปทับผิวของตัว เห็นเป็นทองทั้งตัวก็นั่งอยู่เฉยๆก็คิดในใจว่านี่เราควรจะไปหรือว่าควรจะอยู่ นี่ความรู้สึกมันปกติ ก็คิดว่าถ้าควรจะอยู่ก็ขอให้ฉับพลันรังสีรัศมีหกประการ ขององค์สมเด็จพระพิชิตมารพวยพุ่งมาเป็นเพดาน พออธิษฐานเสร็จมันก็พวยพุ่งเข้ามารัศมีรัศมีหกประการก็พุ่งมาเป็นเพดานยืนอยู่สักห้านาทีแล้วก็หายไป แล้วก็คิดในใจว่าถ้าอยู่ต่อไปถ้าต้านสมณธรรมจะดีกว่านี้นยศถาบรรดาศักดิ์ไม่ต้องการฐานะไม่ต้องการ ถ้าแล้วถ้าว่าสมณธรรมจะดีกว่านี้ก็ขอให้ฉับพลันรังสีพุ่งมาใหม่แล้วก็วนเป็นทักษิณาวัตร ถ้ารัศมีถ้ากับสมณธรรมไม่ดีกว่านี้เราก็ไม่อยู่ อยู่ไปก็ไร้ประโยชน์ เป็นว่าฉับพลันรังสีก็พุ่งมาใหม่วนเป็นทักษิณาวัตรยืนอยู่สักห้านาทีแล้วก็หายไป หลังจากนั้นก็เห็นคนนุ่งขาวห่มขาวแต่ความจริงท่านบอกห่มสีทองนุ่งสีทอง ท่านผู้นั้นก็คือปู่ของลูก ท่านเดินมาท่านก็บอกว่าเอายามาก้อนหนึ่งเหมือนกับดิน แต่บอกว่าฉันยาก้อนนี้เสียลูก วันมะรืนนี้ที่จะไปเทศที่จังหวัดสมุทรสงครามไม่ต้องให้ใครไปแทนนะ เพราะลูกจะมีแรงไปได้ ฉันก็ไปแล้วก็รู้สึกร่างกายสบาย ท่านก็บอกว่าหายแล้วลูกไม่เป็นไร เป็นนั้นว่าตอนนี้ กว่าจะรู้สึกตัวขึ้นมา เขาบอกว่าเวลาผ่านไปแปดชั่วโมง ความจริงมีความรู้สึกในขณะนั้นว่ามันประเดี๋ยวเดียว รู้สึกขึ้นมาแล้วก็รู้สึกว่าร่างกายนี้มันดีเป็นปกติ ในการถ่ายท้องเขานั้นเหมือนกับถ่ายท้องล้างท้องนั่นเอง เรี่ยวแรงดีจะเดินไปทางไหนพระเณรท่านก็เข้าประคับประคอง เขาบอกว่าไม่ต้องประคองร่างกายฉันดีเป็นปกติ ตอนนี้ก็ต้องขอเล่าย่อๆว่าการรักษากำลังใจขั้นต่ำอันนี้ต้องถือว่าเป็นการรักษากำลังใจที่ขั้นต่ำที่สุด มันก็มีอารมณ์แบบนี้ตอนนี้ไปก็ขอเล่าถึงความตายครั้งที่หนึ่ง โดยความจริงมันจะตายอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ตายจริงๆครั้งหนึ่งเมื่อเป็นเด็กอายุสามปี อันนี้จำไม่ได้ ก็เลยไม่นับ ในการป่วยครั้งหนึ่งมันมีลักษณะถึงเป็นป่วง ก็ไม่ควรจะเล่าให้ฟัง มันเยินเยอะเกินไปมันไม่ถึงกับตาย เป็นแต่เพียงว่าขณะที่ป่วยก็เห็นเรือมาจอดและคนขึ้นมาสี่คน นุ่งแดงใส่แดง เขามองดูเขาบอกเอ๊ะคนนี้ไม่ใช่นี่ ใครวางยาผิดนะเราไปกันเถอะ พอเข้าไปแล้วการก็หายนี่เล่าย่อๆนะ นี่ไปถึงตอนตายเมื่ออายุสิบสองปี ตอนตายเมื่ออายุสิบสองปีที่เล่าไว้ในเรื่องของหลวงพ่อปานก็มาประมวลไว้ในที่นี้ มันเป็นโรคอหิวาตกโรค ที่ชาวบ้านเขาหวั่นหวาดขึ้นหนึ่งสัตว์เล็กตายก่อนคือเป็ดไก่ มาดับที่สองควายตาย มาดับที่สามคนตาย สุนัขเห่าหอนเป็นที่น่ากลัวคนเที่ยวในเวลากลางคืนเวลานั้นเลิกเที่ยวกันหมด ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าทุกคนต่างคนต่างก็กลัวความตาย เมื่อถึงวาระที่โรคมันเข้ามาพ่อก็ท้องเดินอย่างหนัก ตอนนี้เป็นเด็กรู้สึกว่ากำลังใจยังน้อยอยู่ การรักษาอารมณ์เป็นสมาธิยังน้อยมาก เพราะว่าท่านแม่ท่านสอนก่อนจะหลับให้บูชาพระ แล้วก็ภาวนาว่าพุทโธสามคำให้ท่านเห็นให้ท่านได้ยิน เวลาจะไปโรงเรียนท่านก็ให้ไหว้พระเสียก่อน แล้วก็ให้ภาวนาว่าพุทโธ ในประการหนึ่งที่ท่านบอกไว้ที่ต้องภาวนาว่าพุทโธมาก ต้องใช้เป็นปกติก็คือว่าท่านบอกว่าคำว่าพุทโธนี่ผีกลัว ถ้าเราภาวนาว่าพุทโธแล้วผีไม่สามารถจะทำอันตรายได้ ไปอยู่ที่ไหนถ้าภาวนาว่าพุทโธผีกลัวพระพุทธเจ้า เมื่อผีกลัวพระพุทธเจ้าผีก็ไม่สามารถจะเข้ามาใกล้เมื่อผีทำอันตรายไม่ได้เราก็มีความสุข ฉะนั้นยังภาวนาว่าพุทโธเมื่อเวลากลัวผี เป็นนั้นว่าเวลานั้นเป็นการภาวนาพิเศษไม่ได้มุ่งสวรรค์ไม่ได้มุ่งพรหมไม่ได้มุ่งนิพพาน พอป่วยเข้าท่านแม่ก็พระพุทธรูปมาตั้งให้ให้ดูให้เห็น ให้ภาวนาว่าพุทโธ ท่านบอกว่าภาวนาว่าพุทโธพระพุทโธนี่จะรักษาให้ลูกหายเจ็บ เพราะท้องมันปวดหนักข้างในมีความร้อนมากผ้าที่นุ่งขมดก็ไม่ได้ เอาเข็มขัดรัดก็ไม่ได้มันเจ็บมาถึงผนังท้อง ในที่สุดก็ต้องเอาผ้าวางไว้เฉยๆพอว่าภาวนาว่าพุทโธพุทโธก็ใจจับอยู่ที่พระพุทธรูป ทีแรกก็เห็นพระพุทธรูปเป็นเป็นสีทองคือเป็นพระทองคำ นักเข้านักเข้าพระพุทธรูปก็กลายเป็นพระสงฆ์ ที่แรกเป็นพระสงฆ์ธรรมดาแต่ผิวสวยเนื้อเหลืองคล้ายกับผ้าห่ม แล้วต่อมาสีสีเป็นเนื้อเหลืองที่เป็นผ้าห่มก็ค่อยกลายไปทีละน้อยละน้อย กลายเป็นภาพของเทวดาคือสวยสดงดงามอารามไปทั้งหมด ปรากฏว่าสวยที่สุดแล้วก็ทรงแย้มพระโอษฐ์ ในตอนนั้นเองก็ปรากฏว่าตัวนี้มันออกไปจากร่าง ตัวในมันออกไปจากร่างเป็นพรหม สวยสดงดงามมีความอารามมาก จะเหลียวซ้ายแลขวาหันหน้าหันหลังมันเบาไปหมด มองตัวที่นอนรู้สึกว่ามีความรังเกียจมันไม่สวยสักนิด ไม่มีอะไรน่าดู แต่ผลที่สุดทำยังไง ก็เป็นลาท่านพ่อท่านแม่ เป็นลาท่านแม่ท่านลุง ว่าจะขออนุญาตไปข้างล่างท่านก็ไม่มีใครสนใจนี่ขอเล่าลัดๆ เพราะว่าในเรื่องพระปานดีแล้วในมีแล้วในเมื่อท่านไม่สนใจแล้วก็เดินไป ลงข้างล่างไปยืนอยู่หลังบ้านเห็นคนหลายคนเป็นนับประมาณสองร้อยคนเศษก็เดินมาแต่ไกล เมื่อเขาเดินมาก็มาใกล้ก็สงสัยว่าเอ๊ะคนนี้เขาไปไหนกันนะ เมื่อก็เดินเข้ามาใกล้ก็เห็นคนที่เดินติดตามมานะเป็นคนที่รู้จักกันตั้งหลายคน แต่ก็ทราบว่าคนที่รู้จักกันนี่เขาตายไปหลายวันแล้วนี่ ในเมื่อเขาตายไปหลายวันแล้วเขาเดินมาได้ยังไง แต่ความจริงตัวเองไม่ยักรู้ตัวว่าตาย เวลาที่มันจะออกจากร่างกายก็ไม่รู้ว่าออกไปอะไรเหมือนกัน พอคนข้างหน้าเดินมาก็เข้าไปถามท่านว่าลุงครับ คุณลุงจะไปไหนกันจะไปงานวัดไหนสมัยนั้นไอ้งาน หนังกลางแปลงก็ไม่ค่อยจะมีต้องอาศัยงานวัดเขามีมหรสพ ท่านลุงที่อยู่หน้าเปิดบัญชีตัวสูงมากคนที่เดินตามรู้สึกว่าหัวแค่เอวและแค่เข่าของท่านเท่านั้น ท่านสูงท่านใหญ่มากท่านก็เปิดบัญชี ท่านก็บอกว่าบัญชีไม่มีหลาน หลานไม่มีชื่อในบัญชีกลับบ้านเสียเถอะเดี๋ยวคนเดียวก็เดี๋ยวคุณแม่จะคอย ท่านก็จูงมือมาที่บันไดพอถึงบันไดท่านก็เดินไปแล้วก็นึกในใจ อาศัยนิสัยของตัวเองมันมีว่าถ้าอะไรไม่รู้ต้องรู้ให้ได้ และมีคติอันหนึ่งว่าคำว่าไม่สามารถจะไม่มีในชีวิต นี่ความรู้สึกนี่มันมีมาตั้งแต่เด็ก ว่าทุกอย่างต้องสามารถหมด ถ้าเราทำดีไม่เท่าเขา เราก็ต้องทำแค่ใช้ได้ก็ยังดี ฉะนั้นภารกิจงานต่างๆที่ทำขึ้นมานี้ไอ้สิ่งที่มันไม่น่าจะทำได้ก็ทำได้มาตั้งเยอะแยะเป็นงานด้านวัตถุ ไอ้เรื่องวิทยาศาสตร์กระจุงก็จริงก็จุงก็จริงไม่ได้เรียนกับเขา ชอบเอาตำราเกรดมาอ่านแล้วก็ทำตามนั้นและผลที่สุดมันก็ทำได้ ถึงแม้ว่าจะเป็นของเบาๆที่มันไม่มีประโยชน์มากแต่ก็มันก็มีประโยชน์สำหรับเด็ก คือว่าทำได้ก็เกิดความชื่นใจ ในเมื่อนิสัยมันเป็นอย่างนี้ท่านลุงข้างหน้าท่านไม่บอก ก็ไปถามลุงออกไปอีก คนที่ขนาบกลางมาสองข้างท่านก็ทำแบบนั้น ถามคนสุดท้ายที่คุมมาท่านก็ทำท่าแบบนั้นก็นึกในใจ ว่าตาสีลุงนี่ก็จะไปไหนกัน ทำไมยังต้องปกปิดเป็นความลับ ในเมื่อแกปกปิดเราเราก็มีแรงเดินไปดูแกได้ จึงเดินไปห่างๆที่แรกรู้สึกว่าจะเดินไปทางด้านทิศเหนือ เป็นทางโล่งต่อไปก็เข้าเข้าป่าไผ่แล้วขึ้นเขาเล็กๆขึ้นเขาลงเขาขึ้นเขาลงเขา จนกระทั่งถึงที่สุดเป็นเขาใหญ่ยาวเหยียดสูงมาก คนหัวหน้าขึ้นไปก่อนก็กางบัญชี ตรวจคนที่ผ่านไปผู้ที่ขึ้นไปแล้วก็ลงทางด้านโน้น เป็นนั้นว่าเขาบอกว่าครบ พอครบเราก็โผล่ โผล่รู้สึกว่าทั้งสี่ท่านตกใจ ถามว่าหนูมายังไงก็เลยบอกว่าคุณลุงไม่บอกผมนี่ ผมถามว่าคุณลุงไปไหนคุณลุงไม่บอกผมผมก็ต้องตามมาดู แต่ตั้งแต่ชี้ดูว่าพวกนั้นเข้าไปที่โน่นไปดูแล้วก็มีอาคารสามหลังใหญ่ๆมีคนนับหมื่น ยืนอยู่สะพรั่งมีคนตัวโตๆถืออาวุธควบคุมอยู่ แล้วถามท่านว่านั่นแดนอะไรท่านบอกว่านั่นเป็นถิ่นของพญายม แล้วท่านก็ชี้ดูไปไกลมากด้านทิศตะวันออก เป็นทะเลเพลิงจับท้องฟ้าท่านบอกว่านั่นเป็นนรก คนพวกนี้เคยทำความชั่วมาก่อน เคยตกนรกมาก่อนแล้วก็ไปเกิดเป็นคน กว่าจะเกิดเป็นคนก็ต้องผ่านนรกหลายขุมเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉาน แต่ได้ว่าไปเป็นคนแล้วไม่สร้างความดีเขานำมาลงโทษใหม่ ก็เลยขออนุญาตท่านว่าจะขอลงไปท่านบอกลงไม่ได้ คนที่ภาวนาว่าอรหังก็ดีพุทโธก็ดีสมัยนั้นเขานิยมกันสองอย่าง อรหังบ้างพุทโธบ้างท่านบอกว่าคนที่ภาวนาอย่างนี้ตายแล้วก็ออกมาแล้วลงไปในแดนนั้นไม่ได้ลงมีโทษ ก็เลยถามท่านว่าผมตั้งใจลงไปเองลงจะมีโทษยังไงท่านบอกไม่ได้ผิดระเบียบ แล้วท่านก็จึงได้สั่งว่าที่หลังท่านลูกหลานต้องการจะรู้ มาตรงนี้นะ และก็นึกถึงลุงลุงจะมาหา ต้องการดูนรกขุมไหนลุงจะเอามาให้ชี้ให้ดูแค่เห็นใกล้ๆ หลานจะรู้ได้ทั้งหมดแต่วันนี้ขอให้กลับบ้าน เป็นนั้นว่าวันนั้นก็ต้องกลับท่านก็สั่งคนที่เดินหลัง บอกว่าไอ้เจ้านี่ไม่ดูเด็ก ปล่อยเด็กตามมาเราจะมีโทษกันเป็นโทษเองต้องนำไปส่ง แต่คนเดินเดินหลังแกต้องย้อนมาส่งแกก็โกรธ แกทำท่าโกรธคว้าสองขาเหวี่ยงขึ้นบ่า แกก็วิ่งขึ้นเขาลงเขาขึ้นเขาลงเขารู้สึกว่าวิ่งเร็วมาก พอถึงหน้าประตูแต่ก็เสือกพรวดเข้าไป แล้วแกก็บอกว่าไอ้หาเจ้าทำให้กูลำบากด้วย มึงไม่น่าจะตามไปเลยแล้วแกก็ไป พอไปก็กลับฟื้นคืนชีพ ทราบว่าตอนตายเวลานั้นประมาณสามโมงเช้าเห็นจะได้โดยประมาณ แล้วรู้สึกขึ้นตัวมาก็ประมาณตีสอง เวลานั้นคนเต็มบ้าน แต่ว่ามีลุงที่เป็นพระท่านบอกว่าห้ามผูกสายกระสัง ห้ามจัดการกับศพทุกอย่างเพราะศพจะกลับ ทั้งนี้เพราะอะไรทราบไหมเพราะท่านปฏิบัติตามพระพุทธเจ้าสอนทั้งปริยัติและปฏิบัติ นี่คนนี้เขาปฏิบัติตามพระพุทธเจ้าทั้งสองอย่างคือทั้งปริยัติและปฏิบัติเขารู้อย่างนี้ เขาไม่หลับหูหลับตาอ่านแต่หนังสืออย่างเดียว อ่านแต่หนังสืออย่างเดียวนะมันมีการตัดสินใจผิดไม่น้อยกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าผลการปฏิบัติเดี๋ยวนี้ก็ยังมีอยู่แต่ว่าท่านผู้รู้ที่บอกเป็นนักปราชญ์ ท่านไม่มีความหมายอ่านแต่แกะหนังสือเอากำลังใจที่สัมซามที่ประกอบด้วยกิเลสตัณหาอุปาทานอกุศลกรรม ที่มีในใจของท่านเป็นประจำเข้าไปตีความหมายคำสอนพระพุทธเจ้าซึ่งเป็นผู้มีจิตบริสุทธิ์ ในก็มนุษย์พวกนี้นี่แหละที่ทำลายพระพุทธศาสนา คัดค้านคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่เราเรียกกันว่าเดรัจฉี ถ้าเป็นพระก็เรียกว่าอลัชชีหาความอายมิได้ หน้าด้านทำลายพระพุทธศาสนา เป็นนั้นว่าเป็นการกลับมาและต่อมาก็ไปติดต่อกับคนลง สามารถรู้เรื่องราวของนรกเป็นได้เป็นอย่างดี และก็รู้ว่าคุ้มไหนบ้างที่ตัวเคยมาทำกฎของกรรมอะไรภาพมันก็ปรากฏ ที่เอาความตายย้อนหลังเข้ามากล่าวอย่างนี้ก็เพื่อจะเป็นการเตือนใจบรรดาบรรดาลูกรักทุกคน ทั้งที่เป็นภิกษุสมณเณรอุบาสกอุบาสิกา ว่าชีวิตจริงๆของเรา คือมันไม่ใช่ร่างกายนี้มันเป็นอธิสมานกาย ที่บรรดาลูกรักทุกคนได้มโนมยิทธิ ออกไปจากร่างกายแล้วเราเอาร่างกายนี้ไปหรือเปล่า เราไปนรกไปเปรตอสุรกาย ไปเทวดาไปพรหมไปนิพพาน เอาเราร่างกายที่ไหนไป ร่างกายนี้เราทิ้งไว้ส่วนที่จะไปที่เขาเรียกว่าจิต แต่พ่อขอเรียกว่าอธิสมานกายคือเป็นร่างกายที่ไม่สามารถเห็นได้ด้วยตาเปล่า ตอนนี้ลูกเห็นว่าถ้าสมาธิของเราอ่อน กำลังใจของเราอ่อนทุกขเวทนามันก็มีมาก แต่ได้ว่าจะไปสนใจกับทุกขเวทนาเวลานี้เรามีอาวุธสำคัญ ที่สามารถจะระงับทุกขเวทนาได้นั่นก็คือคาถาของท่านพญายม ที่ให้ไว้ว่านะโมพุทธายะ แต่ก่อนจะภาวนาทึกนึกถึงบารมีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสี่พระองค์ คือพระกุกุสันโธพระโคนาคมพระพุทธกัสสปพระสมณโคดม และก็พระโพธิสัตว์คือพระศรีอาริยเมตไตร ตั้งใจนึกถึงท่านให้มาช่วยระงับทุกขเวทนาแล้วก็ภาวนาจับอานาปานุสติกรรมฐาน ได้เกรงว่าจิตจะพลาดพระนิพพานก็คิดว่าองค์สมเด็จพระพิชิตมารอยู่นิพพานชั้นใด ถ้าข้าพเจ้าจะต้องสิ้นชีวิตตักใสพ้นจากกายอันนี้ก็ขอไปสู่นิพพาน ตั้งใจอย่างนี้ก็นึกถึงองค์สมเด็จพระพิชิตมารทั้งห้าพระองค์ แล้วก็จับอานาปานุสติกรรมฐานภาวนาว่านะโมพุทธายะ ร่างกายก็จะบรรเทาหรือหายจากทุกขเวทนา หลังจากนั้นก็พุ่งจิตของตนออกจากกายจุดหมายปลายทางก็คือนิพพาน ถ้าไปกราบกรานท่านผู้มีคุณที่ลานบรรดุกพลศิลาอาจกร แล้วเข้าไปไหว้องค์สมเด็จพระจิตวรพระจินวรในพระจุลามณีเจดีย์สถาน ออกจากนั้นก็ไปนิพวิมานของพระพุทธเจ้า จะไปที่ของเราหรือไม่ไปไม่สำคัญชอบตรงนั้นนั่งอยู่ตรงนั้น ร่างกายมันพังมาไหลสิ้นลมปราณมาไหลเราก็อยู่ที่นิพพานเมื่อนั้นอรบรรดาลูกรัก สำหรับมรณะสัญญาที่พ่อแนะนำมาเล่าสู่กันฟังอย่างย่อ เพื่อเพื่อบรรดาลูกรักทั้งหลายจะได้รู้จักการรักษากำลังใจ ว่ากำลังใจยามปกติเราควรทำยังไง กำลังใจเมื่อเวลาที่ป่วยไข้ไม่สบายควรทำยังไงสำหรับเทปหน้านี้ลูกรัก ก็หมดแล้วพ่อหวังว่าลูกทุกคนของพ่อซึ่งเป็นคนดี คงจะไม่ทิ้งธรรมะคือคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระจินสี และทุกคนจงจับพระนิพพานเป็นอารมณ์ และจงอย่าคิดว่าเราเป็นผู้ทรงฌานเป็นพระอริยเจ้าอย่าคิด คิดอย่างเดียวว่าจะเป็นอะไรก็ช่างถ้าตายคราวนี้หมดทุกข์ใช้ได้ อาจมันเลยเวลามาแล้วนี่โลรักขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคล สมบูรณ์ผลผลทำใดที่องค์สมเด็จพระทศพลบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงบรรลุแล้ว ขอบรรดาบรรดาโลกแก้วทั้งหมดจงบรรลุธรรมนั้นในชาติปัจจุบันนี้เถิดสวัสดี